แต่บ่ได้กินหลายปะข่อยก็ยังสิไข้เดะแต่ว่าข่อยสิไปกิน
ไอ้กินทุเรียนผิดไข่อยู่เลย
ว่าไงล่ะจะนอนว่ามันมันมันขาเทียม
เอ้า
ขาเทียมนี่เลยนั่นน่ะ
มากันที่เศร้าใจ
หัวเปรียบเทียบ
มันขาเทียมนั่นยังห้าไงคะ
อ้ายคิดพ้อเราไปอั่น
แยก
ยโสบ่
เทียมแต่ว่าเหม็นเหม็น
สองกิโลแหมจวง
คุมยานกิน
เอื้อยฉันซื้อมาฝากสองกิโล
เขาไม่ให้เอาขึ้นโรงแรม
โอ้ยอันนี้
อมอนเอาแบงค์ไอ้แกแม่ง
เอา เอาให้น้องกินเลยเด้อ
ฉันเอานี่หรอก
ให้น้องกิน
แค่นี้
อันนั้นอันนั้นมันแข็งคือขาเทียมให้แกบ
ก่อน
โอ้ยบ่แมน
เออ อันนั้นแหมแก๊บ เออ
น้ำมาปฏิเสธเสียกับใส่น้ำมูบ่ได้
เป็นหยัง
ก็เหมือนมืองานมันก็เสียมันเขินอยู่เสียใส่เสียบ่ได้
บ่
เหือนแหงไปเฮ้อ
แซ่บบ่
แคบอยู่คือขาเทียมนี่แหละแม่ดองกินเนี่ย
ผู้ใดบ่ทันได้
เดี๋ยวพูเนี่ยนะเจ้าบอลได้ได้เนี่ยนะ
เอา คันซั้นก็เป็นของฉันเด้อซั้นน่ะ
เบิดเลยเนี่ย อืม
เอาเอาเลยฉันสิแบ่งเองไปอีแบ่ง
อืม อืม อือเอาพี่แบงค์บ่ทันได้นี่มาเอานี่
เอาสิ
ให้พี่แบงค์เอานี่บ่เอาซั้น
ไม่ไม่ เอาฉันยังไม่หรอก
กินเหล้านี่คือเยี่ยมบอกประคันไปด้วย
อือ หือ
อืมนี่แหละ
อืม
มันอร่อย
กรอบมันนั่นแหละของเทศอะมันดีเนาะ
มันไม่กรอบมาก
มันจะบ่
มันอยู่แต่ว่าคือขาเทียมฮะ
มันไม่กรอบมากมันพอดี
อีเป็ดเอ้ย
ไม่นะ
อืมอืมเต็มปากเต็มคำพุ่นนะ
เขาสิเว้าให้ฟัง อันไปเที่ยวช่องเมฆเนาะ
อืม
มันก็บ่แม่นหน้าทุเรียนเด้
อืม
ก็อยากกินทุเรียนเหมือนอีน้ำมาอ้ายข้อยคืออยากแท้ว่าซั่น
อัน
ได้ไปซื้อทุเรียนบัดนี้มันเป็นทุเรียนชะนีแหมมีแต่ในแหมเนื้อบ่มี
มันเป็นกระดันตัวนี่
แล้ววันนี้ก็บ่แซ่บ
ขนาดขนาดมันก็เลยเหม็นเป็นกระดัน
มันเป็นกระดันด้วยเนี่ยหินคือจังอันนั่นเนาะ
คุ้มมีน้ำกิน
เอาพันเดียวบอก
อืม
มึงเจ้าซื้อมึงเจ้าตรงเราพันหาบอก
พวกเรียนเต็มมืออยู่
อ๋อ มันเป็นกระดัน ก็ญ้อนมันเหม็นแรง
มันเป็นกระดันแต่ว่ามันเหือนแหงเนาะ
อืม
ผมจะเชื่อมันยังโอ้ยเหงาแล้วไง
ทางมันด่วนจะเหมือนสองมือแต่มันจะ
อ๋อ
ทางว่า
มันทุเรียนเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มันอ่อน
กระดันแล้ว
อืม
มาลูกไปตองแข็งที่ดี
โอ๊ย คิดฮอด อั่น มื้อคืนนี้
อืม
มื้อคืนนี้แซ่บคักละมุน
ผมอยากกิน
บอก
ปูพอดีนะเนาะ
ก้านยาว
มีแบ่งว่าแม่จะมาได้กินน้ำมัว
แต่ไม่ได้
ไม่คือแอนจะเอาเสื้อผ้าไว้แล้วก็ เอาเอาเออเอากลับหมดเลย เจ้าให้แกเขามาอย่าง
ก็
ไปครับรถไฟเขาเตะ
อืม ขับรถช่วย พี่แบงค์เลาเป็นคนใจดี
โอ้นี่ผู้นั้นผู้นี้นี่เนาะ
ก็ ของแอร์อร่อยกว่าเพราะมันอืดอืม
เป็นกระดานเนาะ
ฉันอิ่มแล้วอยากนอนเลย
น้ำยาเร่งสุกมันบ่ได้ <laughs> มันไปบ่ฮอด
น้ำยาเรียกบ่ฮอด
เออ น้ำยาเร่งสุกบ่ฮอด
ก็ได้บ่มใส่แก๊ส
แต่นี่มันมันแก่บ่ทันจัดปานใดเนาะ
ยังไม่ได้แก่ดิ
อันนี้มันไม่แก่พี่
ในเบิ่งในมันก็อ่อนๆในในมันอ่อนๆ
อันนี้มันแค่หกสิบเปอร์เซ็นต์
มาให้ในอันนี้มันกินได้แล้วยำเบิงยำเลย
ก็แต้มก้นมันนี่
อืมบัดนี้มันเลย อั่น สุกบ่ได้ฮอด
ก็แต้มก้นมัน ในคือในบักมี่นี่แหละซิมเบิ่ง
แม่นเขาให้ยำ
ยามมันสุกมาเป็นเป็นตาแซ่บเนาะ
เขาให้ยำในมัน
เราไปเฮ็ดอันข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมูนก็เลือดนัว
เอ้า กระเป๋าฉันคือโอ้ฉันมาวางไว้ตอนตอนฉันมานั่งนี่หว่า
อืม